โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม Minecraft นะผมวันนี้ผม อ่าไม่ได้ Minecraft ชีวิตรอดที่เช่นเคยนะ วันนี้ก็อยู่กันใน part ที่สี่แล้วนะครับสังเกตได้ว่าฟาร์มงัวตรงนั้น lag มาก <laughs> โอ้โห คือมองไม่ได้มันมัน lag นะ เพราะว่างัวมันเยอะมาก โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผม อ่า เอาข้าวให้ไก่ก่อน อ่า โอ้โห พอเราเริ่มทำฟาร์มแล้วแบบ ก็เริ่มอยู่ไม่รอดแล้วเหมือนกันนะ อันนี้เป็นฟาร์มไข่ไก่อัตโนมัติเนาะ ผมใช้รถรางในการเก็บไข่ไก่ แล้วก็ไข่ไก่ก็ลงมาตรงนี้เนาะ ซึ่งที่จริงว่าจะอัดคลิปไว้ตอนสร้างแล้วแต่ว่า คือ คือช่วงนั้นมัน มันไม่เหมาะ เวลามันไม่เหมาะกับการอัด ก็เลยไม่ได้อัด เดี๋ยวฟาร์มงัวในอนาคตเราก็ย้ายแล้วกันเนาะ แหลกเหมือนกันนะนี่ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เรามาสร้าง เครื่องปั๊ม cobblestone แล้วกันเนาะ เครื่องปั๊ม cobblestone อัตโนมัติ เดี๋ยวผมขอ repeater แล้วก็ อ่า hopper แล้วก็กล่องเนี่ย กล่องอยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ อุปกรณ์ก่อน redstone อันนี้ เอามาก็ได้ แล้วก็ คงจะไม่มีอะไรแล้ว มีแค่ แค่นี้แหละ เฮ้ย แล้วก็ถังดิ เออ ถัง เอาถังอยู่นี่ เอาถังน้ำกับถังลาวามา โอเค แล้วรู้สึกว่าเราจะต้องการ ต้องการ trapdoor ด้วย เอาไปเผื่อไว้ก่อน trapdoor นี่ไง ระหว่างที่ผมไม่ได้อัดผมก็สร้างอะไรเล่นๆเนาะ อันนี้ผมก็ สร้างที่ enchant เรียบร้อยแล้วนะครับ คาดว่าจะเอาไว้ enchant ในอนาคตเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นที่ขุด Efficiency ไอ วี นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า Efficiency ไอ วี อ่ะ Fortune สอง เป็นอะไรที่คุ้มมาก <laughs> เหลือแค่ยังไม่มี Unbreaking นะ เดี๋ยวเราคิดว่า ผมจะสร้างประมาณตรงไหนดี เอาสักตรงนี้ ตรงนี้มัน มันไม่เรียบอะ จะขุดก็ขี้เกียจขุด โอเค ถ้างั้นเอาตรงนี้แล้วกัน เอา เอา cobblestone มาแล้วกันเนาะ เพราะว่างบไม่มี cobblestone มาวางกัน เดี๋ยวขอทุบหญ้าก่อน ไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรกว้างขนาดนั้น เฮ้ย เราต้องการ slab ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวผมขอ craft slab แป๊บนึงนะ เอ่อ เราจะวางยังไงดี ลืมละ ลืมแล้วเราต้องวางยังไง ขั้นแรกเราต้องวางให้น้ำมัน จะเรียกว่ายังไง ให้น้ำมันแบบอยู่ด้านบน อ่ะ เดี๋ยววางแบบนี้ แบบนี้ เอ่อ คลิปนี้คือไม่ได้มาสอนสร้างหรอกนะ นี่คือมาสร้างให้ดูนะ <laughs> นี่คือการมาสร้างให้ดูนะทุกคน โอ้ยเดี๋ยวนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่ว่าง อ่ะ ตรงนี้เป็นที่ว่าง ตรงนี้ให้น้ำไหลมา ตรงนี้เป็นที่ว่างเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้จะต้องเป็นลาวา แล้วก็ต่อขึ้นมาแบบนี้ ปึ๊บ ซึ่งน้ำจะไหลลงมาตรงนี้ ใช่แล้ว น้ำจะไหลลงมาแล้วเราก็จะขุดประมาณตรงนี้เนาะ ตรงนี้วางเป็นสแลบดีกว่า โอเค เฮ้ย วางชั้นล่างดีกว่า อ่ะ โอเค เราวางสแลบปุ๊บ อืม ต่อมาอย่างนี้เลย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลาวา หรือว่าเราจะขุดลงไปสักหนึ่งบล็อกดีวะ นั่นดิ คิดก่อนนะ เนี่ย เราอาจจะขุดตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ work ฮะ ไม่เอาไม่ work อ่า เดี๋ยวผมเอา เอาถังลาวามาก่อนนะ ขอปีนขึ้นมาก่อน วางลาวาแบบนี้ น้ำตรงนี้ เฮ้ย น้ำมันไหล ลืมว่าต้องวาง <coughs> โอ้ย ตรงนี้ไม่สบาย ตรงนี้ไข้หวัดเยอะเหลือเกิน อ่า โอเคได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เอ่อ เราต้องขุดด้านหลัง ผมแนะนำให้ใช้เป็นสแลบไม้นะฮะ อันหนึ่ง อื้อหือ ต้องไปฆ่างัวทิ้งบ้างแล้ว ไม่ไหวจริงๆเลย เดี๋ยวอนาคตเราค่อยทำฟาร์มไก่สุกอัตโนมัติแล้วกันนะ ผมที่จริงผมเดินตามหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วนะ แต่หาก็ไม่เจอ คือมันน่าจะไกลเลยขนาดนั้น มันไกลมาก ผมเดินหาอย่างไกลอ่ะ แล้วไม่เจอเลยนะ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราเข้าเนเธอร์แล้วเราก็ขุดทางตรงไปเลยนะ คือไปสุ่มเอาว่าจะไปจะไปไปนั่นที่ไหนเนาะ ไปไปไปโผล่ที่ไหน เออ เดี๋ยวผมคิดว่าค่อยไปหาแบบนั้นดีกว่า โอเค ให้เราวาง วางแบบนี้เนาะ เพราะว่าเวลาที่เราขุด อ่า เราขุดเนี่ย นี่มันจะได้ไม่ไปคลิกตรงนู้นนะ มันพอไปคลิกแล้ว มันจะทำลายบล็อกตรงนู้นด้วย เราจะไม่ให้มันทำลายบล็อกตรงนู้นเนาะ โอเค แล้วก็ทีนี้ข้างล่างนี้วาง hopper ตรงนี้วางกล่องเนาะ เออเราคิดว่า น่าจะต้องวางกล่องไปทางนู้นเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอขุดมาทางนี้ดีกว่า เพราะว่าทางนั้นมันเป็นที่ปั๊มไง แล้วมันต้อง มันมันต้องปิดสนิทอ่ะ เอ่อ ตรงไหนนะ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ต้องวางกล่อง วางกล่อง โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้ใช่ไหม ผมต้องวางสองกล่อง อ่ะ โอเค ตรง หันหน้าไปทางนู้น หันหน้าไปทางนู้น เดี๋ยว ขอขวานก่อน ตรงนี้ทุบได้ไหมวะ โอเค ตรงนี้ทุบได้เนาะ ตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกจะเป็นลาวานะ ถ้าทุบมันก็จะหล่นลงมา เราทุบแล้วเราวางสลับ อ่ะ ทุบแล้วก็วางสลับไปแบบนี้ โอเค วางกล่องแล้วก็เอา hopper hopper วางตรงนี้ เยี่ยมเลย เยี่ยม โอเค เวลาเราจะเอาหินแล้วก็มาเอาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราทอดกัน ไม่จะปักทอดบ้า โอเค มันกีน้ำมันทะลักอ่ะ แล้วมันมันก็นั้น ขอปักทอดให้สว่างก่อน เดี๋ยว monster เกิด โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่จริงความหินมันก็ใช้ได้ละ เดี๋ยว ผมคิดว่าเราไปเอากระจกมาดีกว่า เดี๋ยวผมขอไปดูทรายว่าเรามีทรายหรือเปล่า เราเอาทรายมาเผา นี่นี่มีอยู่ เผาให้เป็นกระจกเนาะ เพราะว่าถ้าใช้กระจก อ่า พอใช้กระจกแล้ว หีบมันสามารถเปิดบน เวลาเอากระจกมาทับหีบอะ เออ หีบมันเปิดได้เข้าใจไหม <laughs> แค่นั้นแหละนะครับ ผมก็เลยอยากใช้กระจก กระจกเนาะ เออ แล้วเราต้องใช้ dropper ด้วยนี่หว่า dropper เราไปไหนวะ dropper สองอัน เนี่ย นี่ dropper เรามีอันเก่าอยู่ไง เพราะว่าผม ผมทุบอันเก่าทิ้งไปแล้วนะลืมบอก โอเค เดี๋ยวผมรอให้กระจกมันเผาก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยว เราลองวางกระจกตรงนี้ดูก่อน ว่ามันไม่เสียหายเลยนะ ไม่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  เราวาง cobblestone ตรงนี้ กระจกตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นที่ขุด แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นที่ที่เรายืนเนาะ ซึ่งถ้าเป็นที่ที่เรายืนเราจะต้อง เราหัน dropper ไปทางไหนดีวะ อ่ะเดี๋ยวผม ทำ dropper ให้มันหันมาทางนี้เนาะ เดี๋ยว ให้มันโผล่ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หันมาทางนี้ แล้วก็เอา อ่า hopper ให้หันหน้ามาทางนี้เนาะ แล้วก็ขุดออกมา ขุดออกมาตรงนี้เราทำวงจรกระพริบ วงจรกระพริบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขุดก่อน วงจรกระพริบรู้สึกจะทำแบบนี้นะ ครับ ไม่ไม่ไม่เอาด้านนี้ดีกว่า ด้านนี้กับด้านนี้ เอ่อ redstone redstone torch นะ ปึ๊บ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  ให้มันห่างสุดเลยแล้วกัน เราไม่ต้องการให้มันกระพริบเยอะ วาง torch วาง redstone torch แล้วก็ทุบออกอ่ะ เอาไม่ได้ ไม่ได้เหรอ ที่จริงมันต้องกระพริบนะ ช้าไปเหรอ เดี๋ยวลองลองเอาเป็น รีเวอร์ดีกว่า เอา รีเวอร์ดีกว่า รีเวอร์ รีเวอร์ ใช้ รีเวอร์ดีกว่า รีเวอร์ผมอยู่ไหนวะ โอเคนี่ เฮ้ยที่จริงเมื่อเมื่อก่อนเวอร์ชันก่อนมาทำได้นะกระพริบแบบนี้ ถ้าไม่งั้นก็มีวิธีกระพริบแบบอื่นอยู่นะ อ่าฮะ เอา What What หรือว่ามัน มันต้องแบบเนี้ย เนี่ยแล้วมันก็กระพริบเร็วอ่ะ อ่า มันห่างไม่ได้อ่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็ต้องใช้ประมาณสามอันแล้วกัน ต้องใช้ประมาณสามอันถ้าเป็นอย่างนั้น ไม่เป็นไรผมมีเยอะอยู่ <laughs> ใช้ไปเถอะ ใช้ไปเถอะ แล้วก็วางนี้ วาง ปุ๊บ ปั๊บ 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 เฮ้ย สามอันสิ เออ เอานี่อีกอันนึงนะครับ ปั๊บ ให้มันห่างกันสักนิดนึง ปรับอีกได้ไหม เฮ้ย สามอันได้ นี่ไง โอเค perfect ป่ะ ต้องใช้สามอันขึ้นไปเนาะ โอเค ใช้สามอันขึ้นไป แล้วก็ ต่อตรงนี้ อ่ะ สมมติเราทิ้ง อ่าฮะ มันก็จะ drop ออกมาแบบนี้ ใช่ใช่ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ มันจะ drop ออกมาแบบนี้ใช่ไหม เอิ่ม ผมต้องการให้มันใส่ของได้ งั้นเราจะต้องวางหีบ วางหีบ เราจะต้องใช้ hopper อีกอันหนึ่ง ต่อมาอย่างนี้แล้วกัน ต่อมาอย่างนี้แล้วก็วางแบบนี้เนาะ ซึ่งผมจะวางปิดไปแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หีบใช้เป็นกระจกปิดแบบนี้ วางปึ๊บ แล้วก็วางปิดด้านหลังด้วย เดี๋ยวไอเทมมันจะทะลุออกมา ตรงนี้เรา เราวางเป็นประตูได้ไหม เดี๋ยวขอทำ crafting table ตรงนี้เลย ขี้เกียจเดินละ เราลอง เดี๋ยวเราลองทำประตูดูนะ ลองเป็นประตูดู อ่ะ โอเคครับ แล้วก็ลองโยนไอเทมดูนะว่า ไอเทมมันปลิวออกไปหรือเปล่า อ๋อ ไม่ปลิวใช้ได้ ใช้ได้ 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 สมมติผมเอาใส่ไว้ในหีบ อ่า โอเค ใช้ได้ครับทุกคน ใช้ได้ ใช้ได้ แล้วก็ตรงนี้ รีเวอร์ รีเวอร์ นี่ผมแปะด้านในได้ไหมวะ มางี้ แล้วก็ปิดประตูเอาเนาะ โอเค แล้วก็ปิดไว้แบบนี้ อ่ะ อย่างน้อยมันก็ไม่มีเสียงอะ ถึงมันจะทำงานก็เหอะ ถือว่าใช้งานได้นะ แล้วก็ปิดหลังคาไป ปิดหลังคาไปเลย ขอพี่แอ๊กหน่อย เรียบร้อย ปิดปึ๊บ โอเค ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย สำหรับที่ปั๊มหินอัตโนมัติของเรา ทีนี้ให้เรา ให้เราแบบไปคราฟ อ่า ที่ขุดมาเยอะๆเลย ตรงนี้ผมคิดว่า เราอุด อุดได้นะ หรือจะปล่อยไว้งี้ดี อ่า ใช้สแลบอุดแล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่าเอาบล็อกมาวางตรงนี้นะ เอาบล็อกมาวางตรงนี้ไม่ได้ นี่ ต้องวางห่างออกแบบนี้ โอเค ปึ๊บ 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 อ่า โอเค ซึ่งวงจรที่มันกระพริบอยู่เรื่อยๆ มันก็จะกระตุกหน่อยนะ โอเค แล้วก็เนาะ อ่า ให้มันทำงานก็แบบนี้ อ่า โอเค ถือว่าใช้งานได้เนาะ เดี๋ยวผมไปเอา ไปเอา pickaxe มาเลยแล้วกัน เอา pickaxe มาเนาะ เดี๋ยวผมขอเก็บของด้วย เอาของเก็บก่อน เก็บแล้วก็ pickaxe มา มาเยอะๆเลย แล้วก็ ผมจะพูดแล้วก็ทำไมหลายรอบเนี่ย ผม craft เพิ่มแล้วกันเนาะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ cobblestone อ่ะ มีแต่หนึ่งชุดก็เอาหนึ่งชุดมาเลย เชี่ย ขี้เกียจหาละ ปึ๊บ เต็ม เรียบร้อย เราก็จะปั๊มได้ยาวๆเลยนะ อืม ไม่ได้หาไม่ยากเนาะ ปั๊ม ผมคิดว่าเดี๋ยวเราไปขอ hopper สัก hopper สักสองตัวก็ได้ เดี๋ยวเราจะทำให้มันลงไปด้านล่างอีกอะ เผื่ออนาคตเราต้องได้ใช้หินแบบสร้างอะไรพวกเนี้ย สร้างบ้าน สร้าง สร้างอะไรที่มันแบบไกลๆพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็เอา pickaxe ใส่ไว้ในนี้เลย โอเค เอา pickaxe ใส่ลงไปเลยเนาะ ที่มันใส่ได้เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวผมขอมาทำตรงนี้แป๊บนึง นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้ผมจะ จะให้มันขยายไปด้านล่างอีก ไม่ดิ ผมจะเอา pickaxe อ่ะ มันแบบลงไปด้านล่างอีกเนาะ รู้สึกกล่องมันน้อยเกินไปอ่ะ เอาขุดตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ เขาวางยังไงนะ คือเวลาเขาวางกล่อง เอาแบบนี้ แล้วก็ hopper อ่ะ แล้วก็ แล้วก็ อีกชั้นหนึ่งแล้วกัน อีกชั้นต้องขุด เดี๋ยวค่อยหาบันไดลิงมา ไอ้นี่ดีกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวค่อยครับนะ โอเค แล้วก็ขุดแบบนี้ ขุดมาตรงนี้ ขุดเป็นห้องโล่งๆไว้ก่อนก็ได้ วางอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ทุบออก วางนี้ เรียบร้อย อืม ถือว่าใช้ได้ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีนึงแล้วกัน ก็เป็นเสร็จเล่นนะ <coughs> เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการ ทำที่ปั๊ม Cobblestone นะ แบบ เอ เอฟ เค ซึ่งวิธีใช้เราก็หาบล็อกอะ <coughs> โอ้ย ผมจะ เราให้เราหาบล็อก หาไอเทมมาแล้วก็ได้มาเรียงให้เต็มตัวไปเลย มาเรียงให้เต็มตัวปุ๊บ ให้มันเหลือแต่ช่องอันนี้ที่เราถือไว้ ให้มันเป็นช่อง pickaxe อย่างนี้ไว้ช่องเดียวเนาะ แล้วเราก็เปิดสวิตช์ อ่ะ มันก็จะพ่น pickaxe ออกมาเรื่อยๆเนาะ เราก็ขุดไป แล้วก็หาอะไรมาคลิกเมาส์ข้างซ้ายไว้ก็ได้เนาะ หาอะไรมาคลิกแช่ไว้ แล้วก็ขุดเอาไว้ ขุดเอาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอ pickaxe มันพังปุ๊บเนี่ย มันก็จะหยิบใหม่จากตรงนี้อัตโนมัตินะครับ นี่ มันก็จะหยิบใหม่แบบอัตโนมัติ โอเค ขุดไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ เดี๋ยวผมขอปิดไว้ก่อนแล้วกัน อ่า โยนไป โยนไป เก็บ อ่า ถ้ามัน ถ้าเราปิด ถ้าเราปิดคันโยกมันจะไม่ทำงาน โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ถือว่าใช้งานได้นะครับ สำหรับ เจ้าฟาร์ม Cobblestone นะครับ อัตโนมัติ สามารถ เอ เอฟ เค ไว้ได้ยาวๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าเราน่าจะขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว part หน้าผมมาสร้างฟาร์มตกปลากันนะครับ ผมจะมาทำ เอ เอฟ เค Fishing Farm กันใน part หน้าเนาะ ซึ่งผมได้สอนไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราจะมาทำกัน เพราะว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เราวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่อง kokoyomy z ด้วยนะวันนี้ก็ลาไปก่อน ใครที่รับชมจนจบก็ขอบคุณมากๆนะครับผม บ๊ายบาย